เฮ้โจสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมในช่อง Zombie Man ที วี นะครับผมอ่ะวันนี้จะมาบอกวิธีหาเพชรยังไงให้ได้วันละเจ็ดร้อย up นะครับผมอ่ะแล้วแต่ดวงคุณผู้ชมด้วยนะครับอ่ะ เริ่มแรกเลยเราไปที่ House ครับเอาตรง House ก่อนเลยนะครับหลักๆอ่ามันก็ได้ไม่เยอะหรอกครับแต่ว่ามันได้ยิบย่อยนะครับอ่ะอันแรกเลยที่จะได้เพชรก็คือจากปาร์ตี้นะครับ ปาร์ตี้เนี่ยถ้าเราไปคุยกับตัวละครของเราหรือว่าของคนอื่นนะครับมันจะขึ้น เครื่องหมายเป็นสีเหลืองๆนะครับมันจะมีโอกาสได้การ์ดนะครับเนี่ย การ์ดอย่างนี้นะครับเพื่อจะ จัดปาร์ตี้ของเรานั่นเองนะครับปาร์ตี้ house นะครับอ่าจัดได้ฟรีนะครับแต่ผมแนะนำให้จัดฟรีวันละรอบนะครับอ่า แล้วเราก็จะได้เพชรตรงนี้มันก็จะสุ่มอ่าจากยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงห้า ห้าเพชรนะครับอ่าใครดวงดีก็ได้ยี่สิบห้าไปนะครับอ่า แล้วก็จากตรงนี้นะก็คือเข้าไปร่วมปาร์ตี้สุขสันต์กับเพื่อนๆได้นะครับผมอ่ะ เนี่ย เราก็กดไปเลยครับห้ารอบเนี่ยเราก็จะได้ได้เพชรด้วยนะครับอ่ะก็ตรงนี้ห้าครั้งนะวันละห้าครั้งแล้วก็จัดปาร์ตี้เนี่ยเราจัดวันละรอบเดียวพอนะครับผมอ่ะ แล้วก็ จากไหนอีกนะครับจากการจ้างนะครับการจ้างได้เพชรอีกประมาณห้าสิบนะครับอ่ะ quest เนี่ยจ้างได้วันละห้ารอบนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะได้เป็นพวกเงินนะครับไม่ไม่มีเพชรให้นะครับแต่ว่าตรงนี้น่ะแน่นอนนะครับเพชรห้าสิบโอเค ตรงเฮาเราก็มีความสำเร็จอีกนะครับความสำเร็จ นะความสำเร็จอีกประมาณสิบ สิบ สิบ สิบเนี่ยแล้วก็ตรงนี้อีกประมาณร้อยกว่านะครับก็แล้วแต่เลเวลของเรานะครับหรือว่าความสำเร็จที่เราทำได้นะครับวันหนึ่งนะครับ สิบ สิบนี่ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าอย่าไปดูถูกนะครับเพชรอ่าสำหรับในเฮาเนี่ยตีไปเลยคร่าวๆประมาณ สองร้อยได้เลยนะครับแล้วก็จากการแชร์วันหนึ่งแชร์ได้ห้าสิบเพชรฟรีๆนะครับ แชร์ได้ห้าสิบเพชรฟรีๆแล้วแล้วก็ จากอันไหนอีกภารกิจนะครับ อ่า จากภารกิจอีกประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอ่าจากภารกิจอีกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถ้าทำทำภารกิจทุกวันเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับอ่าจากภารกิจเพียวๆไปเลยวันละหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ตรงนี้อีกประมาณถ้าภารกิจหลัก ตามเวลเนี่ยมันจะปลดล็อกเราได้เพชรด้วยนะครับอ่า ก็ได้เพชรอีกแล้วก็จากตรงนี้อีกนะครับเนี่ย ไอภารกิจเนื้อเรื่องเนี่ย ได้เพชรที่รอบละร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบทุกอันเลยนะครับก็คูณไปดูนะครับใครที่ยังไม่ทำก็ลองไปทำดูนะฮะ แล้วก็ได้บัตรด้วยนะครับบัตรสุ่มตัวละครอีกสองใบ นะครับอ่ะจะได้จากไหนอีก ภารกิจเติบโตก็มีโอกาสได้นะครับนี่นะครับผม ตามเลเวลก็ยี่สิบถึงมันจะไม่เยอะแต่มันก็ก็ได้นะครับผมนะ อ่ะโอเคแล้วก็ตรงไหนอีก นะครับจากกิจกรรมนะครับจากกิจกรรม กิจกรรมที่ผู้เล่นควรจะได้เนี่ยจากกิจกรรมนี้ผมรับมาสามวันเนี่ยเพียวๆแล้วนะครับ ตกประมาณสี่ร้อยห้าสิบเพชรนะครับเนี่ยร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบนะครับผมอ่ะ แล้วก็ ผู้เล่นเนี่ยมีโอกาสได้จากตรงไหนอีกไอ้พวกกิจกรรมนี้ไม่มีนะฮะ เป็นคู่มือคู่มือนี้ได้เพชรเหมือนกันนะครับ คู่มือนี้ได้เพชรแน่นอนอยู่แล้วตามเลเวลที่เราได้รับนะครับนี่เลย อ่ะ แล้วก็ ถ้าเป็น ประลองร้านประลองเนี่ยได้เพชรแน่นอนนะครับทุกวันนะครับได้เพชรแน่นอนการันตีเลยอันนี้ผมการันตีเลยนี่เลยครับผม อยู่ที่อันดับคุณจะอยู่อันดับเท่าไหร่นะครับเนี่ย ถ้ายิ่งอันดับสูงนะครับเพชรมันก็จะยิ่งสูงนะครับเนี่ยวันละสองร้อยโอ้โห diamond นี่เยอะมากเลยนะครับวันละสองร้อย อันนี้ผมได้รับวันละหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับได้รับช่วงเวลาสามทุ่มมันจะรีให้นะครับอ่ะ โอเคแล้วก็กิจกรรมเนี่ยถ้าเกิดว่าอันดับส่วนลดเนี่ยมันก็จะมี นี่เลยครับเป็นรางวัลให้นะครับดูเนี่ย เนี่ยเพชรนะครับ เป็นแรงที่เราไต่ขึ้นมานะครับ อ่ะ เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเพชรหนึ่งร้อยนะครับอย่างน้อยมันก็ได้เพชรเนี่ยเพชรอีกหนึ่งร้อยอีกนะครับ ใครที่ขยันไต่แรงนะครับโอ้โหรับไปเลยนะครับตรงนี้นะครับเนาะเนาะนะครับผมอ่ะ โอเค แล้วก็จากศึกดวลนะครับศึกดวลนี้ก็ได้ไปวันฟรีๆห้าสิบนะครับแต่เราต้องชนะตรงนี้สี่รอบนะครับแล้วชนะตรงนี้อีกประมาณสองรอบนะครับก็คือสองฝั่ง นะครับแล้วก็ เอ่อ ได้เพชรจากตรงนี้อีกนะครับเอ่อพอมันจบจบ season rank นี้อ่ะ มันจะได้เพชรฝั่งละประมาณยี่สิบห้า ตกแล้ว ตกแล้วรวมแล้วประมาณห้าสิบเบ็ดเสร็จข้างในนี้ได้ประมาณร้อยหนึ่งนะครับโอเค นะครับ ก็ แล้วก็เพชรที่ได้อีกนะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ แน่นอนครับผมนี่ครับฮีโร่นะครับฮีโร่ปีศาจนะครับนี่นี่นะครับผ่านด่านสิบสามนะครับอันนี้ผมผ่านมาถึงด่านที่สองแล้ว เนี่ยเพชรเราก็จะได้นะครับเนี่ยผมรับไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหแบบเหนาะเหนาะนะครับผมรวมๆในนี้นะเยอะอยู่นะครับ อ่าเยอะอยู่ในนี้ถ้าใครใครขยันผ่านด่านเก่งๆนะครับตัวละครโหดๆนะครับอ่ะ แล้วก็ เอ่อไอ้สามอันนี้มันไม่ได้เพชรนะครับอ่ะ อ่ะแล้วก็เพชรได้จากไหนอีกนี่ครับ login ประจำวันก็คือเช็คชื่อนั่นเองนะครับอ่ะ คือเช็คชื่อเนี่ยถ้ารวมๆสามสิบวันเนี่ยผมตีไปเลยเนี่ยหกวันเนี่ยได้ห้าสิบเพชรร้อยเพชรร้อยห้าสิบสองร้อยตีไปประมาณนี้เท่าไหร่ สองร้อยอันนี้อันนี้ตกประมาณสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบเพชรครับผม เนี่ย เพียวๆแล้วห้าร้อยห้าสิบเพชรถ้าเอาเราเราเช็คชื่อประจำวันทุกวันนะ ห้าร้อยห้าสิบมาบวกอีกตรงนี้เป็นหกร้อย เจ็ดร้อยพอดีเป๊ะเลยครับผม เจ็ดร้อยนะครับ เพียวๆเลยในนี้กับเช็คชื่อสะสมเนี่ยเจ็ดร้อย นะครับตีไปเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่เติมนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเนี่ยได้เพชรวันหนึ่งเนี่ยวันละร้อยฟรีๆไม่ฟรีเดี๋ยวเราเสียตังค์แต่ว่า มันก็ได้คุ้มกว่านะครับวันละร้อยเนี่ยสามสิบวันตก สามพัน เพชรเพียวๆแล้วนะครับผมตรงนี้อ่ะ อ่ะตรงนี้ใครจะเติมก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่ะตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับใครจะเติม สำหรับไม่ใช่สายเติมก็ทำตามที่ผมบอกนะครับมันได้เพชรอยู่แล้ววันหนึ่งเจ็ดร้อยเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยอ่ะ ก็ได้อีกสองร้อย สองร้อย สองร้อย ร้อย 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 ร้อยโอ้โหลองเอาไปคูณกันดูนะครับเยอะมากนะครับ อ่ะ แล้วก็ไซตามะอ่ะไซตามะนี่มองข้ามไม่ได้นะครับอ่ะ
趣味でヒーローをやっている。
อ่ะไซตามะตรงนี้ก็ได้มาอีกสามสิบเพียวๆนะครับสามสิบนะฮะ อ่ะสามสิบ แล้วก็จาก quest เนี่ยผมแนะนำว่า เป็นไปได้ก็รับซะนะครับผม นะ อันนี้เหลืออะไร sit up squat อันนี้ sit up sit up squat โอเค อ่ะ เอ่อ squat โอเค โอเคก็รอเวลานะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาเพชรไปกดนะเพราะไม่งั้นมันจะไม่ใช่การดองนะครับอ่ะแล้วก็สำรวจนะครับสำรวจนี่ก็มีโอกาสได้เพชรนะทีละสิบทีละห้านะครับ เดี๋ยวผมมาสำรวจให้ดูนะฮะอ่ะ ของผมเนี่ยสำรวจได้สามเท่าแล้วนะครับเนี่ยมันมีโอกาสได้รับเพชรอ่ะไป แล้วก็จากขุมทรัพย์อีกนะครับขุมทรัพย์ก็ถ้าใครโชคดีได้กุญแจสามดอกนะไปเปิดกล่องได้อีกข้างในนี่ตกราวๆประมาณสามร้อยได้นะถ้าโชคดีนะ เนี่ย ปั๊บ อ่ะอันนี้มันสุ่มอันนี้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ
趣味でヒーローをやっているものだ。
โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการหาเพชรนะครับก็วันหนึ่งเนี่ยควรจะทำให้ได้หมดนะอ่ะแล้วก็คู่ คู่มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะครับใครที่จะดองเพชรตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยผมแนะนำเลยเนี่ย มันได้อยู่แล้วสามสิบ สามสิบเนี่ยครับเนี่ยแปดสิบนะครับแล้วมัน quest มันมันมีตั้งหนึ่ง สอง สามอ่ะบางทีอ่ะเนี่ย มันได้อยู่แล้วนะครับเพชรเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ย เนี่ย แต่ quest มันมีอยู่สองรอบให้ทำนะครับเนี่ยเราเป็นไปได้เราก็ทำให้หมดนะครับตามเลเวลด้วย เนี่ยได้อีกร้อยเพชรนะครับผมทำสำเร็จผ่านด่านคอฝึกฝนเนี่ย อีกร้อยเพชรนะครับโหหลอมๆโอเค สำหรับสายดองเพชรวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับอ่าใครสนใจจะเป็นมาเป็นสายดองเพชรเนี่ยมาดองได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อทีมีกิจกรรมตัวแรตัวแรที่มันมันเอาเข้ามาแบบ เอ่อเนื่องโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมาเป็นกิจกรรมแล้วมันต้องใช้ตัวดำ ตัวดำในการสุ่มนะครับสามสิบหกใบ ตั๋วดำก็ราคาเท่ากันกับตั๋ว ไอตั๋วสุ่มธรรมดาแหละครับสองร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนั่นแหละอ่ะจำไม่ผิด เนี่ยผมมีอยู่เจ็ดใบละ แล้วก็เพชรเนี่ยควรจะดองให้ได้สักหนึ่งหมื่นนะอันนี้ผมเพิ่งมาดองได้สามวันเองนะคุณผู้ชม สามวันนี้ผมได้มาสามพันหกเดี๋ยวผมได้จากไอ อารีนามีอีกร้อยร้อยห้าสิบแปดแล้วก็ได้จากอ่าเนี่ยไซตามะอีกสามสิบ ก็ ตีตีไปก็เกือบสองร้อยแล้วครับเนี่ยก็เกือบสี่พันแล้ววันนี้หลอมๆแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ อ่ะจบเพียงเท่านี้ใครสงสัยอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมมา มาตอบให้ถ้าตอบได้ก็ตอบนะครับอ่ะโอเค นะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับทุกคนนะครับบ๊ายบาย